ไปแล้วรถกระไตได้ี่นองเ้ยรถวิโซ้ได้แน่นะท้าวรีได้กัวพันเห็ดนะนน่นงเองกบาบไว้แมนคนท้องถิ่นเนาะบแบบผู้แบบข,ข้าวๆซื่อนะแม่นละ,นละเพราะว่าเขาจ้าได้คุัวนี้มากประมาณอยู่สิบว่าปีเด,ดิมตั้งปีสองพันแปด เพราะว่าในแต่ละปีในี่าวต้องเริ่มเฮ็ดแมนเดือนสิบเอ็ดฮาเดือนอันนั้ฮาเดือนหกทุกปีทัวอาจจะไปเพราะว่าได้เฮ็ดใหม่ทุกปีในแต่ละปีเนี่ยมีอยู่หงอยกว่าคนที่เฮ็ดเพราะว่ารายได้แมนเอาเข้าเป็นหนึ่กองทุนอง บุคคลเทพหัวนะเป็นอนุรักษ์ของบ้านเลยเนาะ่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองพ่อนี่มันอะไรเนี่เป็นจุดเด่นเทวาเป็นต้นต้นของเมืองเขาจะเริ่มเฮ็ดแมนปี2008แม็นหัวขิดของประชาชนในบ้านเริ่มเพชรริบิดกับบริหลายได้ประมาณอยู่สิบกัวครัวเท่านั้นเพราะว่าใส่เวลาเฮ็ดตอน้องนั้นคนบริหลายฮอดแลเด้อพี่น้องเด้อ วัวไม้ไผ่แก่งอล่องเด้อพี่น้องเด้อสวยๆเราเที่ยวบ้านต่อบ้านนี่ไปลูกง่ายง่ายเมสิถ่ายหูมาลูกนี่นั่นเองสวยงามงามลายยเีวไร่